อันนี้งัวคุ้ยเจ้าจเบิด์ตเบอ้อเบิ้งให้เน่เด้อบ่มันกินกาอ่คอยไหมอยู่ทั้งท้องน่ะถ้าก็กินใหม่ๆนี่ก็หลายเบิ้งให้แน่มันจีบวได้ดำหน้าเด้กาเนี่ยเบิ้งให้แน่ลิปตลาดกาับไปเบิ้งก้ามาแล้วนะทุกคนเก็บมีแต่ง,งัวกัดทุกคนเนาะงัวคุ้ยเขาเจ้ากัดเขาี๋ยกกะดอไหมทุกคนมันมันโบงงามดอกทุกคนนิ้งชี้เลี้ยงซีใส่ปุ๋ยอะไรก็บ,บ่กงามเนาะ แบบเขาเจ้าผมมีความเก่งใจค่ะนะมาเลี้ยงใช้พื้นที่ของเฮาแต่เขาเจ้าบกบ็สนใจในทรัพย์สินของเฮาค่ะนะสุกคนเขาเจ้าเป็นอย่างานานนขนาดขึ้นใคขึ้นมะเขายัางัวกินหมืนนอนนหมูเช้าวันนี้โอ้สุกคนเอย นี่เป็นตาเฉดใดำอยู่บนนั้นนี่จ้าหวานกะจ้าหวานปุ๋ยอะไรตัวนี้สวัสดีทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนอยู่โฟกัสของสาล่าชาแนลอีกแล้วทุกคนกส,สานลสาเขาฝากกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามในซาล่าเน่เด้อทุกคนจ้าเมือ่อวานซาล่าสิพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งกะซาล่านะทุกคนเนาะว่ามันชี้เงาเฉดใดแล้วเนาะทุกคนผมสีขึ้นไปบ้าน ุยนะทุกคนเนาะพอไปตีกันไปก่อนแล้วสลาก็คนหน่อยอยางน้ำก้นนะทุกคนอ่าไปบังการนะสลากัรวะยาว่างเือย่างพออยากอันอยากดำหน้าแล้วนะทุกคนเนาะเพราะการอยากหน้าดำหน้าแล้วก็เลยเอาอันปุยมาหวานนะทุกคนเนาะเหมือนนี้เนาะกระตกฝนกระตกแห้งนะทุกคนเนาะน้ำเต็มห้เต็มคันนะทุกคนแต่ก่ายังบยย่า,ยาก็เลยเอาปุ๋ยมาหวานเหมือนนี่นะทุกคนเนาะ ทุกคนเสลาสิพ้าเบ่งบรรยากาศทงไห้ทงนาทุกคนเนาะงัวควายกับหลายหลายทุกคนเลยกินกากัดกาเสลาอึกอึกหนึ่งน้องเนาะทุกคนเนาะไปทุกคนบรรยากาศทงไห้รงนาทุกคนเอ้ยบรรยากาศดีขนาดทุกคนจ๋าน้ำเต็มไห่เต็มคันเลยเนาะทุกคนเนาะโอ้สองสาวกมาตะเผาควาย กาห้าก็เริ่มเขียวแล้วเนาะทุกคนมาทุกคนปล่อยปิปล่อยน้ำออกนำมันขังแนละ้วทุกคนกาสิตายไปล้ะ เบาพี่ช่างหูเรื่องอยู่บ่เขาเบาหืมลาหูเรื่องอยู่บ่ปล่อยน้ำออกนะทุกคนเนาะปล่อยลอยอยู่หน้าห้ใหญ่นี่ป่ะพอพี่ติ๊กเชินไปบานปุ้ยอยู่กะข้าขงบนเนาะทุกคนเนาะกะข้าขงล่างเนี่ยปล่อยน้ำออกสื่อๆนาะทุกคนอืมบรรยากาศดีจังเลย มีน้องทุกคนอันนี้คือบรรยากาศทงไหายทงหน้าทุกคนผมมึงทุกคนง้อคุ้ยกันหลายนะทุกคนเขาเจ้ายังบุกปูกันน้ทุกคนเนาะาหาววาเป็นบ้านสลาเนี่ยเขาเจ้าผูกเลยทุกคนทางในบ้านประกาศปูกแล้วแต่เขตนี่เขาเจ้ายังบุกปูกูุกปกกันน้ทุกคนเนาะแล้วก็ปล่อยให้กัดก้ากัดมุ่งเขาเจ้ากระทึกนึง้องทุกคนเลย บอแมนหน้าบอแมนงัวเจ้าอของอกับทุกคนมีแต่งัวแต่คนนะั้ยเขาเจา,กา,า,ษา,ษานะกัทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นไฮหน้าตะกร้าพ่อสละเนาะทุกคนอย่ามาชนฉันนะเนี่ทุกคนธรรมาศา,าสตรต์นะทุกคนเนาะ คนคนเดียวอะนะทุกคนเลี้ยงงัวเป็นผงมา <นะ S 1> ทีนี้ก็ดูแลบ่ได้เนาะทุกคนเน,ะนาะงัวควายเนี่เป็นซิบซิบโตเนาะทุกคนเนาะแต่คนคนเดียวเป็นคนดูแลนะมาสุดท้ายดูแลบ่ไหวนล้วก็ปล่อยให้กินกากินมงเขาจเจ้าอุ้ยกระอหนึ่งน่องเนาะทุกคนเนาะมาที่นี่กะคนที่เดือดร้อนก็นคือโกศธลาแหละถือกัดเข่านะถือกัดเข่ากัดกาแต่กะ เห็นยังบ่ได้คือเก่าทุกคนเลยบอกบ่ได้บอกบรร่ได้รรว่าบ่ได้คือเก่านะทุกคนเนาะได้แต่ทังใจทุกคนพอไปตีกับไปก่อนแล้วพอถือขวี่ยยางก่อนทุกคนเดี๋ยวสละชิพา่าเห็นไปเบิ่งกาเนาะทุกคนเนาะเบิ่งกากะชีทำใจอยู่ดอกทุกคนพอถืงองวงถือควายเขาเจ้ากันถืออยู่น่าทุกคนเนาะเบิ่งน้ำทุกคน ว่าเราเป็นตาดำ่เด็กน้ำจีจะเลยอรรยากาศทุ่งไหทุ่หน้าเนาะทุกคนนี่จา้ายากาศดีขนาดเนาะทุกคนเนาะลมสบายสบายเนาะคนเย็นเด้นี่เนาะทุกคน,น,ดน,นะกคนอดกะสลาเลยเนาะทุกคนเนาะเป็นอย่าง ขนาดขึ้นไคขึ้นมะเขายังงัวกินหมูมกินหมูเส้ากันนี่โอ้โทุกคนเลยคุณเบตาเฉดดำอยู่แนนั้น,น,นี่จ้าวานกาะจ้าวานปุ๋ยอะไรตัวนี้ทุกคนถืกกัดประชันทุกคนเอ้ยชัสิเหตุอย่างไร คนมาเลี้ยงงัวเขาเจ้ากับ่บเบิงเขาเจ้าโบโสน,นเลยไหมปล่ยอยให้งัวงกินอึกกระถึกึ่งนองเฮ้ยพิต้าสิดไอ้ดำอยู่บนนี่มึงเหี้ยนบ่เลยไหม งอกัดทุกคนเนาะงวคว้ยเขาเจ้ากัดก็เดียกกะดอแมมทุกคนมันมันบวง,งามเดี๋ยวทุกคนทินท้งชิเลียงสิใส่ปุ้ยอะไรก็บ,บ่ง,งามเนาะแบบเขาเจ้าบวมีความเกรงใจนะ่น่ะมาเลียงใช้พื้นที่ของเฮาแต่เขาเจ้าก็บ,บริสนใจในทรัพย์สินของเฮานะทุกคนเขาเจ้าบริบึงบางงอคุ้ยเขาเจ้าจะมากินกะเขาหรือกบโบแบบนี้นะทุกคนเมื่อไห่นะทุกคนคนวันเล้าหล่ะ เพอบางคนเดี๋วะบ,า,บางคนก,ก็นเท็นแก่โตบอคำนึงถึงคนเสียหายของคนอื่นเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสลาสิไปบอกเจ้าของงวัวให้เขาดูแลง,งัวเขาดีๆฮนะทุกคนนี่เจ้าของอยู่บางวนงัวคุ้ยนี่ม่เจ้าของอยู่บอ แบบบอาบ่ถือนะทุกคนเนาะอันนี้งัควคั้วจะเบิดเบ,บ้อเบิงให้นี่เด้อบ่มันกินก้าคอยไหมยอยู่ทั้งทงนะถ้าก็กินใหม่ๆนี่ก็ลายเบิงให้เน่มันจีบได้ดำหน้าเด็กกาเนี่ยเบิงให้แน่เลียงบ่เป็นยังดอกแต่ว่าเบิงยังให้กินก้า มันย่ำดำมาแล้วมันบ่มีกล้าดำเดนี่ยนี่ย่างคอยกับบ้านปปองหวานผุยสุดท้ายแล้วง้อจะมากัดไหมเบิ่งให้นี่เด้อเลี้ยงได้ยูแต่ว่าเบิ่งนเวลากัดกงกัดกล้านะนี่เนาะทุกคนซาลาก,ก็ได้ไปเบิ่งกล้าอยู่ทิ่งมาเป็นผีเรียบร้อยเนาะทุกคนกล้าอยู่ทึง่งกระถือแต่งัวกัดเอาทุกคนเนาะอ่าเฮากั ได้วานพุ้ยได้วานโป้งละวานพุ้ยไปที่เรียบร้อยเนาะแต่ก็ึ้นไปก็ถึงงนางัวกัดคือเก่านะทุกคนเขาเจ้าแบบคนมาเลี้ยงงัวเขาเจ้าโบดูแลนะเขาเจ้าโบเบิรงนอะนะงัวเป็นสีเป็น้าวโตแต่คนเลี้ยงคนเดียวเวลานั่นก็ดูแลโบเถิดถึงนะทุกคนเนาะสุดท้ายแล้วก็มากัดกินกะฉลาเนาะอ่าฉลาก็ได้ไปบอกเจ้าของงัวแล้วให้เบิรงให้แน่ให้ดูแลให้แน่ฮนะทุกคนแต่กับโบหัวสีเบิรงได้สำได้ดอกเขาเจ้ากัมิแต่เออเออไปสั่นแหละแต่ก็ สิดูแลหายรูโบกับหูเนาะสำหรับสำหรับทุงคนที่เขาเจ้าเห็นแกโต้กับสีเป็นแบบนี้เนาะทุกคนคนเราอะ่ะส่วนมากในเห็นแกนตัวเองเนนะคนเสียของคนอื่นเไม่ค่อยคิดเนาะแต่คิดแต่ว่าเห็นแกโต้ห,หลายเนาะทุกคนเนาะนี่แหละสังคมเราสีเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนแบบว่าเนแก คนอื่นเห็นแก่เจ้าของนนะทุกคนสลากก็ได้ไปบอกแล้วเขาเจ้ากับเออเออเด็กชิบเบิ้ลไฮดอก,กว่านี่นี่เฮ้าห่วเป็นเจ้าของหน้านะ่ะบอได้แต่ทำนี่นะทุกคนบอไปล้ลยกะยันพิษยันเทียงกันหถอะนะทุกคนแบบเข้าหเก่งใจเขาเจ้าน,นะแต่เขาเจ้าบุหัวสิเก่งใจห้องสำหดันะทุกคนเ <c oughs> <c oughs> พราะสจ๊คบาเนาะเจ้าพองหน้าลำบากใจเองอะนะทุกคน กะหาววัเสิเห็ดหัวเห็ดห,ห้าวโหากับโวไว้เนาะทุกคนเนาะอีอย่างก,กับมันอยู่อันทงหายทงหน้าฮะนะอย่างก,กับมันหดระดันการดําน,นาแล่วสมค้นผูกสมคนหมัดเนาะเป็นงอเป็นควายนะเมือชี่เลี่ยงก็ต้องเลี่ยงห้ดูแลแบบอย่าห้เดือดร้อนคนอื่นเขาเจ้านะแต่นี่ฮะอันดูแลโบทัวโบถึงเนาะทุกถ่ายกะพวกสลาเดือดร้อนนะทุกคนสลากก็ได้ไปบอกเขาเจ้าแล้วแหละแต่เขาเจ้าก่าเดือบซื้เบิรงหายเนาะแต่โบหงอซื้เบิรงกได้สำได้เนาะทุกคนเนาะ ให้อันลูกสาวกับล้านสาวขนไปเฝากับบุู้หัวเิ้าได้สำาัดเนาะไปุด้ทยแล้วกะน,นั่นคือง,ง้อกินกาคือเก่านะกระมานบ่นน้องสาวลูกสาวกับล้านสาวไปเนาะทุกคนบ่นว่าให้เบิ้งดูแลดีๆดีในทางเข้าบ่นดูแลดีๆดีค่อยเฝาค่อยไล่งัวอะไรค่อยเข้าสิบปดดั้มนะนั่นนัน,น,นี่กบ,บ่นลูกกับล้านไปเนาะทุกคน <laughs> นี่แหละทุกคนทาเบิ้งกันต่อไปเนาะทุกคนเนาะยี่เดดดั้มบอกเรื่องได,ด้ดั้มอะมันได,ด้ดั้มแหละทุกคนแต่มันกระสีขี้ไล่เนาะ พืชนะทุกคนถือกัดแล้วกัดอีกมันกับสีบอยงามมันกับสีบอยงามเนาะทุกคนเนาะขึือนนี่แหละทาเบิรงกันต่อไปทุกคนนี่แหละทุกคนสลากกบะพ้าทุกคนค้นไปเบิรงนกล้าผ้าทุกคนมาหายมานาเนาะเหมือนีกับบรรยากาศก็ดีเนาะทุกคนเนาะอ่าล่สวอยสวอยเนาะทุกคนทงหายทงหน้ากับแบบเคี้ยวสุมไปด้วยต้นไหม่ใบหยาเนาะทุกคนเนาะหอดฤดูการดำนามาแล้วกับมีความทุกขอีกแบบหนึ่งเนาะทุกคนเนาะอ่า เท่ากับอยู่ตามฤดูกาลน่นะทุกคนเดียวกันฤดูกาลรับหน้าแล้วกับฤดฤดูกาลเกี่ยวเขาโตเนาะทุกคนเนาะแล้ทุกคนสละกเฉพาะเจ้าค,คลิปสนีทกันเด้อเขาหายทุกคนกดไลค์กดแแร์กดติดตามเป็นสละเนี่ยสบายดีสวัสดีค่ะ